เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ยังจีบอยู่เรื่องของผม
เฮ้ยว่า
เพราะว่าตอนนี้เป็นแฟนคลับอยู่ใช่ไหม
ยัง จีบอยู่ ใช่ครับเป็นแฟนครับ
ใช่ค่ะแฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อเป็นแฟนคลับ
ขอเพลงนะครับเรื่องขอเพลงนะครับ
ไม่ค่ะ
เอ้ยไม่
ดูนะครับเนี่ยคนเป็นปากกานะครับหญิงกับแฟนคลับนะครับขอเพลงไม่ได้นะครับคิดเอาทีคน
แฟนคลับคนอื่นแฟนคลับคนอื่นแฟนคลับคนอื่นน่ารักค่ะแต่แฟนคลับคนนี้อาจจะยากหน่อย
ไม่น่ารักตรงไหนฮะ อ่ะมีอีกไหมพี่คำถามมีอีกไหมมีอีกไหม
นึกอยู่ตอนเนี้ยกำลัง
อ๋อเหรอนึกอยู่
อึ้งอยู่ว่าแบบว่าเออ
อ่ะครับก่อนที่มีคน
แต่ปกติถ้าเกิดจะใครขี้งอนมากกว่ากันสมมติว่า
แล้วแต่ช่วงนี่สลับกันไปสลับกันมา
กำลังเป็นประเด็นให้แฟนคลับตั้งคำถามกันหนักมากค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่พีพีพีรชานะคะแดนเซอร์ของวงลำไยไหทองคำออกมาพูดกลางไลฟ์แบบชัดๆค่ะว่าตอนนี้พีพีกำลังจีบยูกิอยู่ทำเอาแฟนๆอุ๊ยไปตามๆกันเลยค่ะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนกันหรอเพราะคิดว่าทั้งคู่เนี่ยคบกันแล้วแต่พอหนุ่มพีพีพูดแบบนี้นะคะก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยขึ้นใหม่อีกค่ะว่าสถานะของทั้งคู่ยังอยู่ในช่วงจีบกันจริงๆไม่ได้ใช้คำว่าแฟนอย่างเป็นทางการจริงหรอระหว่างที่หนุ่มพีพีหรือพีพีพีรชานะคะกับยูกิกำลังไลฟ์ขายของในช่วงหนึ่งบางตอนค่ะหนุ่มพีพีก็ได้พูดว่าตอนนี้ผมก็ยังจีบอยู่แล้วก็ยังมีคนที่ถ่ายคลิปนะคะพูดว่าเพราะตอนนี้เป็นแฟนคลับอยู่ใช่ไหมและทั้งพีพีและยูกินะคะก็พูดพร้อมกันว่าใช่ตอนนี้เป็นแฟนคลับจากนั้นนะคะก็เข้าสู่ช่วงหยอกล้อที่ทำให้แฟนคลับชอบกรี๊ดฟินไปตามๆกันค่ะพีพีหันไปบอกว่าขอเพลงหน่อยแต่ทางด้านสาวยูกินั้นนะคะก็ได้ตอบแบบนิ่งๆแบบติดตลกว่าไม่ค่ะทางด้านหนุ่มพีพีนะคะก็เลยหันมาพูดกับคนดูแบบตลกตลกประมาณว่าดูนะครับทุกคนหยิ่งกับแฟนคลับนะครับขอเพลงไม่ได้นะครับคิดเอาดิแล้วทั้งคู่นะคะก็ต่างหัวเราะกันกลางไลฟ์ก่อนที่สาวยูกินะคะจะสวนกลับแบบขำๆว่าแฟนคลับคนอื่นน่ารักนะแต่แฟนคลับคนนี้อาจจะยากหน่อยหนุ่มพีพีก็ไม่ยอมค่ะตอบทันทีว่าไม่น่ารักตรงไหนครับแล้วยูกิก็ทำท่าบึนปากใส่แบบน่ารักน่ารักค่ะโอ้โห mood นี้นะคะคือเหมือนกับคนที่คุยกันแต่ยังไม่ใช่แฟนจริงๆแต่เคมีคือหวานไม่ไหวค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเราไปชมโมเมนต์จริงในคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ยังจีบอยู่เรื่องของผม
เฮ้ยว่า
เพราะว่าตอนนี้เป็นแฟนคลับอยู่ใช่ไหม
ยัง จีบอยู่ ใช่ครับเป็นแฟนครับ
ใช่ค่ะแฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อเป็นแฟนคลับ
ขอเพลงนะครับเรื่องขอเพลงนะครับ
ไม่ค่ะ
เอ้ยไม่
ดูนะครับเนี่ยคนเป็นปากกานะครับหญิงกับแฟนคลับนะครับขอเพลงไม่ได้นะครับคิดเอาทีคน
แฟนคลับคนอื่นแฟนคลับคนอื่นแฟนคลับคนอื่นน่ารักค่ะแต่แฟนคลับคนนี้อาจจะยากหน่อย
ไม่น่ารักตรงไหนฮะ อ่ะมีอีกไหมพี่คำถามมีอีกไหมมีอีกไหม
นึกอยู่ตอนเนี้ยกำลัง
อ๋อเหรอนึกอยู่
อึ้งอยู่ว่าแบบว่าเออ
อ่ะครับก่อนที่มีคน
แต่ปกติถ้าเกิดจะใครขี้งอนมากกว่ากันสมมติว่า
แล้วแต่ช่วงนี่สลับกันไปสลับกันมา
หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปไปนะคะน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าทั้งสองคนเพียงแค่แซวหรือหยอกล้อกันเล่นเพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าในทุกๆโมเมนต์ของหนุ่มพีพีและสาวยูกิที่แฟนๆ FC นะคะเห็นกันผ่านช่องทางโซเชียลนะคะมีแต่โมเมนต์ที่หวานแล้วก็ละมุนกันสุดๆค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะที่เป็นขวัญใจ FC แม่ๆพี่ๆทุกคนแล้วส่วนการที่ทั้งสองคนได้พูดคุยกันแบบนี้ในไลฟ์สดนะคะที่พีพีบอกว่าตอนนี้กำลังจีบยูกิอยู่ตอนนี้เป็นแค่แฟนคลับสรุปแล้วเรื่องนี้นะคะเป็นยังไงกันสุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งพีพีและยูกิจะไปถึงขั้นไหนต้องรอติดตามค่ะแต่ตอนนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเคมีของทั้งสองคนนะคะดีเกินเพื่อนร่วมงานไปไกลแล้วค่ะ